เป็นไงบ้างครั้งแรกมา
ก็ถูกลอตเตอรี่2 ใบ <laughs> อายุปู่ก็เห็นคนที่บ้านเขาไปแล้วเขาบอกดี
เรามาแล้วกลับไปก็เหมือนว่าคือจิตใจเราดีขึ้น ตอนเจิมก็บอกว่าได้รับได้รับได้รับนึกในใจ
ครั้งแรกมาก็เป็นวันหวยออกพอดี พอเจิมได้รับได้รับหนูก็ท่องได้รับได้รับแล้วก็ถูกค่ะ
อ้าวนั่นคือครั้งแรกได้รับเลยทีนี้
ได้รับเลยค่ะ แล้วก็ไปค้าขายก็ค้าขายดีขึ้น
ลองพึ่งบารมีหลวงปู่ดูแล้วยกมือไหว้แล้วก็พูดในใจท่องคาถาของท่านคือได้รับได้รับได้รับอย่างเงี้ยลูกค้าก็เข้ามากันแบบงงๆอ่ะพี่ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่อยากให้ลอง
แล้วเขาพานักธุรกิจมาด้วยพูดแล้วขนลุกมากเลยเขาบอกว่าพี่อีก2 เดือนเนี่ยเงินจะเข้าผม40 ล้านนั่นแหละผมก็เลยว่าโอ้โหบารมีหลวงปู่
หลวงพ่อกำลังอยากเผยแผ่คาถานี้ให้คนได้ใช้ทั่วประเทศแต่ก่อนเคยได้คาถามาเพราะว่าได้รับโอ้นานไป60 กว่าปีแล้วเนาะตัวบริกรรมนี่ไม่ลืม ได้รับให้ใครไปใช้ก็ถือว่าได้ผลแต่ให้บริกรรมครบ9 เดือนนะผู้ใดทำด้วยความเคารพทำด้วยความเชื่อครบ9 เดือนชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเอาหนักๆหน่อยคือหมดหนี้หมดสิน
มาจากไหนกันครับ
ปราจีนค่ะ
มากี่ครั้งแล้ว
2 ครั้งนี้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครั้งแรกมา
ก็ถูกลอตเตอรี่2 ใบ <laughs> อายุปู่ก็เห็นคนที่บ้านเขาไปแล้วเขาบอกดี
เรามาแล้วกลับไปก็เหมือนว่าคือจิตใจเราดีขึ้น ตอนเจิมก็บอกว่าได้รับได้รับได้รับนึกในใจ
ครั้งแรกมาก็เป็นวันหวยออกพอดี พอเจิมได้รับได้รับหนูก็ท่องได้รับได้รับแล้วก็ถูกค่ะ
อ้าวนั่นคือครั้งแรกได้รับเลยทีนี้
ได้รับเลยค่ะ แล้วก็ไปค้าขายก็ค้าขายดีขึ้นก็คือเราทำแล้วดีเราก็โมต่อไป
โอ้ยลงบ่อยครับ <laughs> อย่าให้นับเลยพี่ต้องมาเติมของครับถ้าในเรื่องของโชคลาภค้าขายอย่างเงี้ยผมเป็นคนค้าขายมันก็จะมีวันดีวันไม่ดีเราก็เอ๊ะทำไงดีเนาะก็เลยลองพึ่งบารมีหลวงปู่ดูแล้วยกมือไหว้แล้วก็พูดในใจท่องคาถาของท่านคือได้รับได้รับได้รับอย่างเงี้ยลูกค้าก็เข้ามากันแบบงงๆอ่ะพี่ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่อยากให้ลองคือถ้าไม่เจอกับตัวไม่ทำกับตัวไม่มีใครเชื่อแต่ท่องแล้วต้องทำนะถ้าท่องเสร็จไปผูกเปนอนใต้ต้นไม้ก็ไม่มีเงินเข้า
มันแล้วแต่ส่วนบุคคลค่ะความเชื่อค่ะแต่นี่คือ 100% เลยเรามากราบหลวงปู่แล้วเรากลับไปเราอยากได้อะไรเราทำสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยยึดถือยึดมั่นในความดีของเรานะคะเราปฏิบัติดีทุกอย่างที่เราจะสำเร็จคือในมันต้องความเชื่อด้วยค่ะ
พอดีบังเอิญรู้จักกับน้องคนหนึ่งเขาก็แนะนำว่าพี่มาวัดหลวงปู่สอนวัดโคกสะพานขาวนะท่านบารมีเมตตาเช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยชวนแฟนมาท่านก็จานมือขอพรจากท่านแล้วก็กราบลาแล้วปรากฏว่าณคืนนั้นเลยก็จะไลฟ์สดเกี่ยวกับของมือสองก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ยอดขายไลฟ์สดในวันนี้ขอให้ถล่มทลายเธอขอให้ได้รับได้รับเธอหลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะปรากฏว่าปังครับนะฮะยอดขายได้หลักแสนคืนนั้นเลยก็อุ้ยดีใจเกิดอะไรขึ้นเช้ามาวันรุ่งขึ้นครับตรงกับวันที่16พอดีพี่ก็เลยไปแผงลอตเตอรี่ครับไปซื้อฮะถูกฮะโอ้เฮ้ยนี่ขนยังลุกอยู่เลยพี่ผมว่าเฮ้ยศรัทธามากแล้วหลังจากนั้นก็ได้มาไหว้ตลอดเลยครับพี่เชื่อไหมในระยะเวลา1 เดือนที่ผมได้มารู้จักหลวงปู่มีสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตผมมากมายแล้วก็ได้ดั่งใจหวังได้รับได้รับจริงๆฮะ
หลายๆคนที่มาแล้วปฏิบัติได้มี2สามีภรรยาคู่หนึ่งที่หลวงปู่พูดให้ฟังผมก็เคยเจอตัวเขาแล้วนะเป็นคนใต้เคยทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จแต่ทีเนี้ยมาจมอีกทีหนึ่งเขาไม่มีอะไรมาเลยนั่งรถไฟมาสุดที่อารัญแล้วไม่รู้จะไปไหนมากราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็ สนทนาธรรมแนะนำเลยทำได้ไหมยาคูอ่ะมาถวายวันละขวด9 เดือน
แล้วไม่ถึง9 เดือนแล้วครับพอเดือน1เดือน2เริ่มดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้พอครบ9 เดือนตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีแล้ว
เขามาเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเขาพานักธุรกิจมาด้วยพูดแล้วขนลุกมากเลยเขาบอกว่าพี่อีก2 เดือนเนี่ยเงินจะเข้าผม40 ล้านนี่แหละฟังเข้ามาผมยังไม่เชื่อมาเจอตัวเขาเองนั่นแหละผมก็เลยว่าโอ้โหบารมีหลวงปู่แล้วไม่ใช่เคสนี้แค่เคสเดียวมันหลายเคสที่ผมเจอ แล้วเขาเอาไปแล้วมันสำเร็จเป็นกุศโลบายของหลวงปู่ให้ได้ทำบุญทุกวันการทำบุญด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาเราไปถวายจะได้รับศีลพรจากพระหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องจำเป็นต้องทำที่นี่ก็ได้ยาคู1 ขวดแต่ก่อนมัน4 บาทเป็น1 ตำลึงนะหลวงปู่ก็จะให้ทำแค่นั้น เพื่อได้รับศีลพรการรับศีลพรเนี่ยมันจะเป็นพุทธคุณต่อเรา
วันที่ 19 20 ใครว่างมกรานี้วันที่ 19 เนี่ยเราจะพุทธาภิเษกเหรียญเสมาเลื่อนได้รับสมปรารถนาเราจะมีให้คนบูชาอันที่จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ
เฉพาะวันงานเท่านั้นนะ
ใช่ครับต้องบูชาเฉพาะวันงานใครอาจจะไม่มีปัจจัยอยากได้วัตถุมงคลวันงานเรามีแจกแล้ววันที่ 20 ก็แสดงมุทิตาจิตหลวงปู่ซึ่งอายุครบ 85 เต็มในวันนั้นคนที่มาเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเรามีของแจกให้ติดไม้ติดมือกลับ
ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆสระแก้วหรือจริงๆทั่วประเทศแหละอยากจะมาร่วมบุญร่วมศรัทธานะครับ